Audio Jungle.
โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ตั้งอยู่เลขที่ 53 หมู่ 12 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 เป็นโรงเรียนที่อยู่บนพื้นที่สูง ตั้งอยู่ห่างไกล อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ทางโรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญของการเพิ่มพูนความรู้ด้านทักษะวิชาการ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามวัย ส่งเสริมและพัฒนาระบบวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาด้านทักษะวิชาการ โรงเรียนหลวง โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาด้านทักษะวิชาการ โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย รูปแบบ Active Learning 2. เพื่อส่งเสริมการวัด Active Learning 2. เพื่อส่งเสริมการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนทุกระดับ มีเป้าหมาย 1. 1. การแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้สื่อนวัตกรรมแก้ปัญหาการอ่าน 2. การจัดการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ โดยใช้กิจกรรมทางการเรียนรู้สเต็มศึกษา และกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3
ฉันจะไม่ห่าง แด่ขุนวางด้วยดวงใจ
จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในปีการศึกษา 2564 ส่งผลให้โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ต้องดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และออนแฮนด์ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โดยเฉพาะการอ่านและการเขียนประสบปัญหา ในการแก้ปัญหาของนักเรียน ได้ดำเนินการภายใต้รูปแบบโคโมเดล เป็นกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม 5 ขั้นตอนดังนี้ Co-study Co-study ร่วมศึกษา โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ทำการศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียนที่มีปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 Co-plan ร่วมวางแผน จัดประชุมวางแผน แต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในแต่ละระดับชั้น จัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่มีปัญหา ผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน Co-action ร่วมปฏิบัติ นำสื่อนวัตกรรมที่ผลิตไปใช้ในชั่วโมงภาษา Co-action ร่วมปฏิบัติ นำสื่อนวัตกรรมที่ผลิตไปใช้ในชั่วโมงภาษาไทย หรือชั่วโมงสอนซ่อมเสริม ทดสอบสมรรถนะการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และอ่านไม่คล่องของนักเรียน มีการกำกับ นิเทศ ติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง Co-summarize ร่วมสรุป สรุปรายงานผลการใช้นวัตกรรม ส่งผู้บริหารและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง Co-share ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหา และผลที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ผลที่เกิดจากการใช้สื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มีจำนวนลดลง 2. ครูมีนวัตกรรมการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 สามารถอ่านออกเขียนได้ และอ่านคล่องเขียนคล่อง มีวินัยการอ่านที่ยั่งยืน 4. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย กิจกรรม STEM Education เป็นการจัดกิจกรรมที่มีการประชุมวางแผนในการจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นกิจกรรม Active Learning เป็นกิจกรรมที่จำลองสถานการณ์ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการคิด การสร้างสรรค์ชิ้นงาน และนำเสนอชิ้นงานที่ตนเองได้สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อฝ่าผ่านสถานการณ์ที่จำลองขึ้น ได้ประชุมมอบหมายงาน STEM ในช่วงชั้นป .1 ถึง 3 จัดกิจกรรมรถพลังลม ในช่วงชั้นป .4 ถึง 6 จัดกิจกรรมจรวดขวดน้ำ โดยใช้กระบวนการ PDMCAS ผ่าน Co-Model Co-Study ร่วมกันศึกษา โดยแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4 คน โดยมีครูให้ความรู้ S Science ความรู้เรื่องแรงลมและความดันอากาศ การเคลื่อนที่แบบต่างๆ T Technology ความรู้เรื่องการค้นคว้า การเลือกใช้วัสดุ E Engineering ความรู้เรื่องการออกแบบ รถพลังลมและจรวดขวดน้ำ M Mathematics ความรู้เรื่องการวัด ปริมาตร รูปทรง M Mathematics ความรู้เรื่องการวัด ปริมาตร รูปทรง เส้นผ่านศูนย์กลางของขวดน้ำ Co-plan ร่วมวางแผน เมื่อนักเรียนได้ความรู้จากฐานการเรียนรู้นำมาประยุกต์และออกแบบรถพลังลมและจรวดขวดน้ำ Co-action ร่วมปฏิบัติ ในแต่ละกลุ่มนำแบบที่ออกแบบไว้มาสร้างสรรค์ชิ้นงาน โดยมีการแบ่งงานมอบหมายหน้าที่ของแต่ละคนในกลุ่ม เพื่อร่วมกันสร้างรถพลังลมและสร้างจรวดขวดน้ำ Co-summarize ร่วมสรุป เมื่อสร้างรถพลังลมและจรวดขวดน้ำเสร็จ จะเป็นขั้นตอนการทดสอบรถเพื่อหาจุดที่จะต้องสังเกต ปรับปรุง หรือพัฒนารถพลังลมและจรวดขวดน้ำให้มีประสิทธิภาพ สรุปร่วมกันในกลุ่ม Co-share ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอชิ้นงานก่อนการแข่งขัน ปฏิบัติภารกิจ หรือตามสถานการณ์ที่ตั้งไว้ให้ลุล่วงภารกิจนั้นๆ อย่างเป็นทีมงาน ผลที่เกิดขึ้นหลังการจัดกิจกรรม STEM Education 1. นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับรถพลังลม 2. นักเรียนเกิดสมรรถนะสำคัญทั้ง 5 ประการ คือ ความสามารถในการสื่อสาร กล้าแสดงความคิดเห็น ความสามารถในการคิด สามารถวิเคราะห์หลักการทำงานของรถพลังลมและจรวดขวดน้ำ ความสามารถในการแก้ปัญหา การทดสอบรถพลังลมและแก้ปัญหาได้ การทดสอบรถพลังลม พัฒนารถพลังลมของกลุ่มตนเองได้ แก้ปัญหาจรวดขวดน้ำที่ตกไกลไป หรือใกล้เกินไปให้ลงสู่เป้าหมายที่กำหนดได้ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนในกลุ่ม และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ความสามารถด้านเทคโนโลยี นักเรียนศึกษา ค้นคว้าจากเทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องและมีคุณธรรม กิจกรรม STEM Education
ฉันจะอยู่ดูแลสุดฟ้าไกลสุดตา
กิจกรรมนักวิทย์น้อยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการคิด การสร้างชิ้นงาน การนำเสนอชิ้นงานได้ ซึ่งครูประจำชั้นร่วมกับครูสาระวิทยาศาสตร์ ร่วมประชุมหารือ เพื่อจัดกิจกรรมนักวิทย์น้อยของระดับชั้นป.1 ถึง 3 โดยใช้กระบวนการ PDMCAS ผ่าน Co-Model ในการจัดกิจกรรม Co-Study ร่วมกันศึกษา แบ่งนักเรียนออกเป็น Co-Study ร่วมกันศึกษา แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ 4-5 คน โดยครูวิทยาศาสตร์และครูประจำชั้นให้ความรู้ก่อน แล้วให้นักเรียนทำการทดลองตามแบบแผน และใช้คำถามนำ เพื่อให้เด็กได้ค้นหาคำตอบจากกิจกรรมที่ทำ Co-Plan ร่วมวางแผน เด็กนักเรียนได้ออกแบบชิ้นงาน โดยมีการประชุมวางแผนภายในกลุ่ม และมีคุณครูคอยให้คำแนะนำ Co-action ร่วมปฏิบัติ ในแต่ละกลุ่มจะสร้างชิ้นงานโดยมีการแบ่งหน้าที่ภายในกลุ่มอย่างชัดเจน มีการเสนอแนวคิด Co-summarize ร่วมสรุป นักเรียนในแต่ละกลุ่มร่วมสรุปกับครูในการทำการทดลอง เพื่อสร้างองค์ความรู้ในการทำชิ้นงานต่อไป
ภูมิใจที่ได้ฝัน
Co-share ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูให้นักเรียนนำชิ้นงานที่สร้างจากการออกแบบมานำเสนอ และนำชิ้นงานมาทดสอบตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ผลที่เกิดขึ้นหลังการจัดกิจกรรมนักวิทย์น้อย 1. นักเรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจในการจัดทำชิ้นงานตามภารกิจ 2. นักเรียนมีสมรรถนะผู้เรียนดังนี้ ความสามารถในการสื่อสาร นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการสื่อสาร และแสดงความคิดเห็นได้อย่างถูกต้อง ความสามารถในการคิด ครูให้วัสดุที่จำกัดเพื่อให้นักเรียนสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา ความสามารถในการแก้ปัญหา นักเรียนสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา ความสามารถในการแก้ปัญหา เมื่อเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการสร้างชิ้นงาน นักเรียนมีการทำใหม่ แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น
แด่ขุนวางด้วยดวงใจ แด่ขุนวางด้วยดวงใจ